สวัสดีครับน้าบอย Channel นะครับ วันนี้น้าบอยมีโปรเจกต์ใหม่ครับ อันนี้เตาเผาถ่าน biochar นะครับ นี่นะครับ น้าบอยทดลองเป็นครั้งแรกครับ วันนี้วันแรกเลยนะครับ วันนี้นะครับ เฮ้ เดี๋ยวน้าบอยจะมา ทดลอง เผาดูก่อนนะครับสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ตามลุ้นไปด้วยกันนะครับ ไป นี่ครับ ไม้ที่น้าบอยใส่นะครับน้าบอยจะทดลองเป็นพวกไม้กระถิน พวกไม้ฉำฉาอะไรพวกนี้นะครับนี่ครับ แต่น้าบอยใส่เข้าไปละ ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาจุดเตากัน นะครับ นี่ครับ ส่วนนี้เป็นตัวล่อไฟนะครับตัวล่อไฟ เดี๋ยวบอยจะลองใส่น้ำมันไปดูกัน ครับ ล่อไฟก่อนครับ อันนี้เป็น กระดาษนะครับ กระดาษทิชชู่อะไรพวกนี้นะครับ สำเร็จหรือไม่สำเร็จ ตามลุ้นกันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องจุดไฟก่อน เยอะๆเลยครับ แก๊สหมด โอเค จุดแล้วครับ เติมมันลงไป นี่ครับ แล้วน้าบอยก็จะใส่เข้าไป เดี๋ยวฟังเสียงดูครับแล้วจะมีพัดลมอีกครับ ช่วยเป่าช่วย พัดลมนี่ช่วยให้ไฟมันแรงขึ้นอีกครับเพื่อที่จะจุดไฟตรงนี้ นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวจุดนี้ของน้องบอยนะครับ ใส่ไปเต็มเลย อันนี้เป็นน้ำมันนะครับ มันกิโลเก่า กับน้ำมันเก่านะครับ น้องบอยเอาใช้ ล่อไฟ จากนั้นเราก็ เปิดไฟ นี่ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันจะติดไหมนะครับ รอสักพักนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนี่นะครับครึ่งชั่วโมง ดูเปลวไฟครับ เปลวไฟขึ้นนี่แหละ แต่ ตรงตอนนี้ร้อนร้อนหมดแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่า ตอนนี้มีควันออกอยู่ทางนี้ละน่าจะเริ่มติด แต่ไม้มันไม่แห้งสนิทนะครับมันน่าจะติดช้านะครับ น่าจะล่อไฟประมาณ2 ชั่วโมง อย่างต่ำเลยนะครับ ถ้าเป็นไม้แห้งก็น่าจะ2 ชั่วโมงก็พอละ แต่นี่น่าจะล่อนานอยู่นะครับ นี่ครับควัน เริ่มออกตรงนี้ละ เริ่มติดแล้วครับ แต่ไฟนี้ยังเป็นสีแดงอยู่เลย ถามคนเผาถ่านที่เขาเผาถ่านนะครับ เขาบอกว่าต้องให้ไฟขึ้นสีเขียวมันถึงจะติดนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ลุ้นกันนะครับ ใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงไม่รู้กว่าจะได้ถ่าน หรือว่า จะติดหรือว่าไม่ติดก็ไม่รู้ นะครับ ช่วยบอยลุ้นหน่อยนะครับ นี่ครับหลังจากจุดติดมา1 ชั่วโมงนะครับ ควันครับ นี่ก็ รอ น้ำมันเครื่องนะครับหรือว่าน้ำมันเก่าก็ได้ อันนี้เป็นพัดลมบู แบตเตอรี่ นี่นะครับ หลังจาก จุดมา1 ชั่วโมง สังเกต ควันตรงนี้นะครับนี่ควันเริ่มที่ขอบเริ่มออกแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่ามันติดหรือเปล่านะครับ ขอบนี้ก็ออกแล้วครับ ขอบนี้ก็เริ่มออกละ ลุ้นอีกที แต่น้าบอยก็จะล่อไว้เรื่อยๆนะครับ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงล่อไว้ก่อน กลัวมันไม่ติดนะครับถ้าไม่ติดก็เสียเวลาอีกอะ นี่ครับ นะครับอัปเดตนะครับ ผ่านมา2 ชั่วโมงแล้วครับ ผ่านมา2 ชั่วโมงแล้วครับ ไฟนี่เริ่มเขียวแล้วครับ อันนี้มีควันออกรอบๆคิดว่าน่าจะติดนะครับน่าจะติดนะครับ น่าจะติดละ แต่น้าบอยก็ยัง ล่อไฟไว้เหมือนเดิมครับกลัวมันติดไม่จริงนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว พอน้ำมันอะไรพวกนี้หมด แล้วรอให้มันเย็นเราจะมาอัปเดตสถานการณ์กันนะครับ นะครับ เช้าวันใหม่แล้วครับ เช้าวันใหม่แล้ว ตอนนี้ตอนเช้านะครับ9 โมงละน้าบอยจะลองมาแกะดู ว่าเราจะได้ถ่านไหม จะป๊อกหรือว่าไม่ป๊อกนะครับ เดี๋ยวมาแกะกันดูนะครับ เดี๋ยวขอปิดกล้องก่อน มา เดี๋ยวเราเปิดด้วยกันนะครับ ทันทันทัน แปว มันเผาไม่หมดนะครับ แต่ไม่รู้ด้านใต้มันจะ นี่หรือเปล่า นะครับ มันแห้ง มันแห้ง คือมันเป็นไม้มันหมาดนะครับ มันแห้งแต่มันยังไม่เป็นถ่านนะครับ ยังไม่สำเร็จ แห้วครับ เดี๋ยวจะมาลองใหม่อีกทีนะครับโอเคจบสำหรับคลิปนี้นะครับ